ถ้าเป็นหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนได้และคุณภาพเสียงดี แนะนำเป็นหูฟังของ acer รุ่น AHR 155 รุ่นนี้เลยครับ ซึ่งหูฟังรุ่นนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ acer นะครับ ในการออกแบบของเขาเคสชาร์จตัวนี้สามารถกันรอยนิ้วมือได้ และตัวหูฟังของเขาจะเป็นแบบ In-Ear ในการใช้งานหูฟังเขาจะโดดเด่นเรื่องของการตัดเสียงรบกวน และคุณภาพเสียงที่ได้จะเป็นแบบ Hi-Res Audio ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงหรือว่าคุยโทรศัพท์เสียงที่ได้จะมีความคมชัด และก็เสียงเพราะมากๆ และหูฟังตัวนี้เขาจะมีไมค์ถึง 4 ตัวนะครับ คนที่คุยโทรศัพท์กับเราจะได้ยินเสียงอย่างชัดเจน และที่สำคัญยังสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีมากๆเลย และหูฟังเขาใช้งานได้ต่อเนื่อง 5-6 ชั่วโมงเลยครับ ถ้ารวมแบตเคสชาร์จได้ถึง 24 ชั่วโมง ตัวหูฟังเขาจะเป็นแบบ powerful sound ขนาด 13 มิลลิเมตรในการใช้ฟังเพลงคุณภาพเสียงที่ได้จะมีความคมชัด และก็เบสแน่นมากๆ นอกจากในเรื่องของคุณภาพเสียงและความพรีเมียมแล้ว ตัวหูฟังรุ่นนี้เขามีการรับประกันให้ถึง 1 ปีเต็ม ถ้าใน 1 ปีมีปัญหาสามารถส่งเคลมเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยครับ ถ้าตอนนี้ใครที่สนใจอยากได้หูฟังของ acer เอาไว้ใช้งานสักตัว ผมแปะพิกัดตะกร้าซ้ายมือไว้เรียบร้อย ซึ่งรุ่นนี้เขามีสีให้เลือกเยอะมากๆ ชอบเป็นหูฟังสีไหนกดดูราคาและส่วนลดได้เลยครับ